มีคนขอมาว่าให้ทำ challenge อยู่บนรถ เดี๋ยวจัดไปจากวันนี้ กินอยู่แต่บนรถเลย นี่วันนี้ฟ้ายังไม่สว่างเลย กี่โมงนะ มาดูกัน เริ่มต้นที่เวลา 5:56 แล้วนะจ๊ะ แต่เราอยู่มาก่อนหน้านี้แล้วแหละ ออกมาส่งของทำงาน ทำกิจกรรมทุกอย่างบนรถ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ เราจะขับรถไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดวัน จะหมดวันดีไหม เราจะมารอลุ้นกันดีกว่าว่า จะได้ถึงกี่โมง ตอนนี้ 7:30แล้วนะ หิวข้าวแล้ว กินข้าวก่อน นี่พกอับข้าวมาด้วยเห็นเปล่า นี่ผัดหมี่เตี๊ยวเมื่อวานจ้า มีช้อนส้อมเรียบร้อย เดี๋ยวหาที่จอดกินข้าวกันดีกว่า
1 นาทีกับกป
ขับรถไปก็ฟังข่าวไป
การใช้รถใช้ถนนร่วมกันอย่างสะดวกและปลอดภัยนั้น
เพื่อความเพลิดเพลิน
นอกจาก แต่ส่วนใหญ่จะดูแต่สัญญาณไฟเขียวอย่างเดียว แม้เหลือพื้นที่เพียงนิดเดียว
จ้าเอ
ก็ยังพยายามเบียดเข้าไปให้ชิด จนบางครั้ง
8:15แวะเข้าห้องน้ำหน่อย ยังไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวกินน้ำแล้วไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมากินข้าวกันจ้ะ มาจ้าเรามากินข้าวกันดีกว่า ก็ไม่เชิงข้าวนะ อันนี้อาหารเตรียมเอง เตรียมมาเอง ล้างมือเรียบร้อย ซอสพริก อันนี้ หมี่เตี๋ยวจ้า ผัดหมี่เตี๋ยว ใครรู้จักบ้าง ใครชอบกินบ้างต้องถามแบบนี้ นี่ ผัดหมี่เตี๋ยวที่ไหว้เมื่อวาน แล้วก็ กุ้งทอดกระเทียม ตักมา 2-3 ตัว แล้วก็ปลาผัดขึ้นช่าย ผัดขิงจ้า ก่อนอื่นนี่ทีเด็ด ต้องใส่ซอสพริก ทำลายไหลหิว วันนี้ลืมใส่นาฬิกามาได้ไงไม่รู้ ไม่รู้รีบขนาดไหนไป ใส่ให้หมดเลย จุกจุก อร่อย ซอสพริกศรีราชา ซอสพริกขึ้นชื่อของจังหวัดชลบุรี ใครเคยกินต้องติดใจ เพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่ ออกเปรี้ยวและเผ็ดนิดนึง ก็ไม่เปรี้ยวมากแต่ว่ากำลังดีเปรี้ยวๆเค็มๆ บอกไม่ถูกรู้แต่ว่าน้ำลายไหลอ่ะ โอ้ย <laughs> หิวจริง คนเร็วๆหน่อย วันนี้เรามาทำ challenge ใช้ชีวิตบนรถ1 วัน แต่ว่าตอนเย็นเรามีนัดกับหมอฟันนะ หมอฟันนัดไปใส่เหล็ก เคลียร์ช่องปากอยู่เป็นเดือน เดี๋ยวถอนฟันสีกนั้น เดี๋ยวอุดฟันสีกนี้ เดี๋ยวหมอทำฟันสีกนั้นแตก เพราะว่าด้วยแรงถอนฟัน เพราะฟันมันไม่ได้ผุ เอ้ย ฟันมันยังแข็งแรง หมอก็เย่อแรงไปหน่อย โดนฟันอีกซี่แตกไปอุดใหม่อีก กว่าจะเสร็จเรื่อง วันนี้หมอนัดใส่เหล็ก ขนาดไม่ร้อนยังอร่อยอ่ะ เมื่อวานพอว่าเสร็จปุ๊บ ก็ตักแบ่งเก็บตู้เย็นไว้ แล้วตอนเช้าก่อนออกมาก็เวฟ แล้วก็มา แต่กว่าจะได้กินก็เย็นเหมือนเดิมอ่ะจ้าไม่รู้จะเวฟทำไม <laughs> ที่บ้านปลาหยางชอบกินผัดหมี่เตี๋ยวมาก ทุกคนเลย เมื่อวานก็ ผัดน้องชาย เป็นคนผัดห่อหนึ่ง กินหมดทั้งปิ้นปิ่นน้องชายปลาหยางแล้วก็เก็บมันนี่อับหนึ่งหมดเกลี้ยง นี่ปลาทอด ไม่ใช่ปลาผัดขิง ปลาผัดขิงผัดใส่ขึ้นใบขึ้นช่าย บางคนก็เรียกตั้งโอใช่ไหม กระดูก นั่งกินอยู่ในปั๊ม ไม่กล้าจอดกินข้างทาง กุ้งจ้ากุ้ง กินทั้งหางเลย เพราะว่า เขาผัดจน เขาทอดจนนิ่มเอ้ยไม่ใช่เขาทอดจนกรอบแต่ตอนนี้มันนิ่มแล้วมันเคี้ยวได้แบบเมื่อวานก็กิน กรอบเคี้ยวได้ทั้งหางเลย แคลเซียมแคลเซียม ขอตัวกินก่อนนะ ดมยาแป๊บ <sighs> จมูกยังได้กลิ่นดี ยังไม่เป็นโควิด <laughs> วันนี้กินน้ำหมด2 ขวดแล้วอะ น้ำในรถหมดอะ หาน้ำกินฟรีดีกว่า ที่ไหนมีนะ หาน้ำกินฟรีไม่ได้เลย แต่มีส้มฟรีแหละ เอามาจากบ้าน <laughs> อุ้ย เอามาจากบ้าน3 ลูก กินส้มฟรีไปก่อนประทังชีวิต หิวน้ำมาก กินหมดไปแล้ว2 ขวด ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา เรายังคงวนเวียนอยู่ในรถ ยังไม่เสร็จงานแหละ ล้างมือแล้วนะ เราก็สะอาดนะ เราก็กลัวเหมือนกันนะโควิดเนี่ย เพราะว่า โลกนี้มันช่างน่ากลัว ทิ้งไว้ในรถนี่แหละ เดี๋ยวค่อยเอาไว้ทิ้งขยะ ไปเททิ้งทีเดียว เห็นไหม <sighs> ร้อนมาก หาน้ำฟรียังไม่ได้ <laughs> ไปน้ำกินก่อนไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก็ต้องโมโห ใจะเย็นๆดิ ลมแรง เบาๆหน่อย หาน้ำฟรีไม่ได้ ซื้อน้ำกินก่อนก็ได้หิว โอเลี้ยงเย็นๆจ้าชื่นใจมาก โอเลี้ยงไม่หวาน ชื่นใจมาก แอลกอฮอล์จะหมดละ ต้องเติม คาเฟอีนระหว่างวัน เที่ยงแล้ว สักแก้วหนึ่งง่วงไม่ไหว บ่ายโมง 15 นาทีกับน้ำมันแห้งถัง หาปั๊มเร็วๆ จะมีปั๊มไหมเนี่ย ว่าแต่วันนี้ท้องฟ้าสวยจัง สวยไหม ขออภัยในความวางแมนและภาชนะสกปรก ท้องฟ้าสวยจังเลยอะโอ้โห ดูเมฆดิ ว้าว สดใส รอดละจ้าได้เติมน้ำมันแล้ว B10 B10 ฉันเติม B10 เอานี้พนักงานที่นี่นอบน้อมมากจ้านี่เลย ว้าว B10 จ้า ชึบ ขออนุญาตวางสักครู่นะจ๊ะ
ลูกค้าเติมเป็นสุพรีมหรือน้ำมันชนิดไหนครับ
B10 ค่ะ 1,400
พี่ครับโทษนะครับของพี่รับเป็นบิลเงินสดบิลภาษีไหมพี่สาว
มีค่ะมีค่ะ
ครับผมได้เลยครับผมบัตรในตู้มีเนาะ
จ้ามีค่ะ จ้า ปั๊มนี้เช็ดกระจกให้ด้วยน่ารัก เติมน้ำมัน 1,400 จ้า เอสโซเมื่อกี้มีน้องคนหนึ่งถือ ถาดมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งพอดีมื้อกลางวันในรถได้ละจ้า40 บาทข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> กำลังหาของกินพอดีน้องคนที่ขายหายไปไหนแล้วล่ะ หายไปไหนแล้วไม่รู้ แวะเข้าห้องน้ำรอบที่2เรียบร้อย กินข้าวกันเถอะ นี่มื้อกลางวันของเรา ในเวลาบ่ายโมงหมู3 ไม้30ข้าวเหนียว2 ห่อเป็น40จ้า กินหมดไหมอ่ะ ข้าวเหนียวไม่ร้อนเลยนั่นไงน้องคนนั้นไงที่ขาย เขาไม่เห็นถืออะไรเลยขออนุญาตถอดแมสแวม หมูปิ้งจะหมูปิ้ง นี่ก็วางหุงฝัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ นี่ไงน้ำฟรีของเรา4 ขวด <laughs> บอกแล้วว่ามีน้ำฟรีในโลก หรือไม่ฟรี เสียไป1,400เรียกฟรีไม่ฟรี ฟรี เติมน้ำมัน1,400แถมฟรีน้ำ แต่ถ้าไม่เติมน้ำมัน1,400ก็ไม่ได้น้ำฟรี <laughs>